สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ผมทำตามคอมเมนต์นี้ ขึ้นตรงนี้เลย ดูแล เอ้ย ไม่ใช่ เรียกว่ารีวิวโทรศัพท์หน่อยครับ ผมจะรีวิวโทรศัพท์รุ่นเก่าของผมนะครับผมที่ผมเรียนที่ผมใช้มา นี่เลยครับ คุณผู้ชมคุณผู้ชมคงจะรู้คงรู้แล้วนะครับผมว่ามันเป็นโทรศัพท์รุ่นอะไร อ่าน อ่านไม่ออกก็ไม่ต้องอ่าน กล้องไม่โฟกัสอีกเลย นี่นะผมผมจะรีวิว ข้อความเด้งเข้ามา เออไม่เป็นไร เครื่องก็หนักใช้ได้นะผม เปิดออกมา เป็นไงครับ อือหือเนี่ย Apple เน้นๆเลยครับผม Apple จริงๆนะครับผม <laughs> Apple นะผม โอ้โห โทรศัพท์เครื่องเก่า เป็นไงครับ โทรศัพท์ผมเป็นเจ๋งได้มากๆเลย เป็นนะ ปึ๊บ เป็นไงครับ ซัมซุงครับพี่น้อง โอ้โห ผมใช้ซัมซุงนะ iPhone ผมทิ้งไปแล้ว รอเข้าไป รอมันเปิดก่อน เป็นโทรศัพท์เก่าที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วผม ก็เก็บไว้ในกล่องนี่แหละ เป็นมีสติกเกอร์ iPhone ผมก็เลยมาเก็บไว้ในกล่อง iPhone แม่งไง แต่เงาวิ่งเลยนะ เก็บไว้นะ แต่แต่เงาวิ่งเลย โอ้ my god มีรอยแตกด้วย เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ โอ้โห รหัสผ่าน เจ็บ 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 อ่า เป็นไงครับ <coughs> ช่วงตอนนั้นนะผมติด iPhone มากเลยนะเว้ย แล้วผมก็ได้ iPhone มาจริงๆ แล้ว iPhone ก็ทิ้งไปแล้ว แล้วมาใช้ Samsung ต่อ ได้ไหมครับตรงนี้ นี่ครับ วิวัฒนาการของโทรศัพท์ผมเนี่ย ตอนนี้รอ รอมันโหลดก่อนนะ ถ้ามันไม่โหลดมันก็จะกระตุกมากๆเลย เหลือแค่ประมวลผลตรงนี้ อ่า รู้แล้วเกมอะไร เกม จี ที เอ Vice City นะ เข้าเกมก็ใช้ได้ เพิ่มเสียงหน่อย เพิ่มเสียง ไปกดปึ๊บดูความกระตุก ว่าจะกระตุกขนาดไหน เป็นไงครับ โทรศัพท์เครื่องเก่าเฮ้ยเดี๋ยวยังยังอันนั้นอยู่เลยเนี่ย การเล่นเกม จี ที เอ Vice City City ผมว่ามันใช้ได้เลยนะครับผมกล้องอาจจะเบลอเบลอมากๆเลยเนื่องจากตอนนั้นผมถ่ายระยะไกลและระยะไกลมันก็ ผมใช้กล้องหน้ามันก็ไม่สามารถซูมได้ เออเขากล้องหน้าที่อยู่ตรงกระจกนะที่อยู่ตรงข้างบนที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ และการเล่นเกมมันผมว่าใช้ได้เลยต่อมาเดี๋ยวผมก็จะเล่นเกม Minecraft ให้ดู รอเข้าไป รอเข้าไปรออีกรอเข้าแล้ว yes พอกดเข้า setting ปุ๊บ <coughs> ค้างเลยเลยทีเดียวอ่าโอเคกลับมาเป็นปกติแล้ว ปรับ ให้เล็กลงสักนิดหน่อยโอเค ต่อมาพวกเราก็เออหมดมาเออโอเคกดเข้าแล้วก็ เข้าแมปไปเลยจะได้ว่ามันจะรอนานขนาดไหน เอ๊ะ โอเครอรอรอ รอก่อนรอก่อน ผมว่าบางครั้งมันก็รอนานไปหน่อยนะ ฮ่าฮ่า อืม รอเข้าไป รออีกรอ รอรอไปเรื่อยๆ โอ้มันค้างมันเพิ่มแล้ว มันเพิ่มแล้วแล้วก็กำลังเข้าโอ้อ้าวเข้าแล้ว ฮู้ มาเล่นต่อเลยดีกว่า ผมว่าความลื่นมันก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าข้อเสียก็คือ แปลกๆอืม แต่ผมว่ามันก็มันก็ ลื่นอยู่แหละเฮ้ยกล้องไปไหนเฮ้ยมานี่ก่อนอย่าอย่า ขึ้นย้ายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เห็นกันแล้ว <coughs> อ้าวใช้ได้เลยเมื่อกี้ ผมก็พูดเลยนะว่า ใช้ได้โอ้เย่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะมันเข้ารอนานนะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะโอ้โอ้ไม่ ไม่ ไม่ มันค้างเว้ยคุณผู้ชมโอ้ my god กดเข้า setting ปุ๊บมันค้างเลย โอ้ แทบจะเป็นลมผมเนี่ย มันค้างไปแบบ แบบนี้เลยอ่ะ โอ้ shit ค้างไปแล้ว มันค้างไปเลย จะกลับมาไหมนี่ ฮะ โอ้ โอ้ ไม่ครับ ไม่ตอบสนอง มันเป็นไปได้ไงนี่ โทรศัพท์ผมดีขนาดนี้ไหมครับ มันไม่ตอบสนอง โอ้ แทบจะเป็นลม สำหรับผมแล้วมันก็โอเคนะ แต่ว่ามันก็มีอะไรติดๆขัดๆ เรื่องนิดหน่อยก็คือพื้นที่มันน้อยไปหน่อย ใช่